เจ้าเป็นใครกันแน่
เจ้า อยากให้ข้าเป็นใคร
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World นะครับ วันนี้พามาเตรียมตัวนะครับ เพื่อจะรอเล่นเกมมือถือเปิดใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ ปี หกสี่ เนาะกับเกม New Swordman นะครับ กระบี่เย้ยยุทธจักรนั่นเองนะครับ หรือว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินในชื่อเรื่องของเดชคัมภีร์เทวดานะครับผมเสียงเพลงนี้คุ้นเคยไหมเพลงเย้ยยุทธจักรนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับให้เราได้ผจญภัยไปกับเรื่องราวของเดชคัมภีร์เทวดาหรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรนั่นเองนะครับก็จะเป็นเรื่องราวการแข่งแย่งความเป็นหนึ่งในยุทธภพนะครับระหว่างพรรคอาพรรคฝ่ายธรรมะและก็ฝ่ายมารนะครับโดยที่จะมีทั้งเซาหลินบูตึงนะครับห้าขุนเขากระบี่นะครับเนี่ยโดยนำมาด้วยหัวซานนะแล้วก็พรรคตะวันจันทราของทางฝั่งมารนะครับโอเคเราไปเข้าสู่ยุทธจักรกันก่อนเลยนะครับสำหรับสำนักที่เราสามารถเลือกได้ตอนเริ่มเกมนะครับในเซิร์ฟไทยเนี่ยจะมีอยู่หกสำนักนะครับแต่ว่าอันนี้คือผมมาลองเล่นในเซิร์ฟไต้หวันนะครับมันก็จะมีให้เลือกถึงแปดสำนักแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลแค่ที่ของไทยมีก่อนนะครับสำนักแรกนะครับก็คือสำนักหัวซานนะครับผมนี่ก็สำหรับพระเอกของภาพยนตร์จีนเรื่องนี้หรือว่าเป็นซีรีส์จีนเรื่องนี้เนี่ยเดชคัมภีร์เทวดาหรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรเนี่ยอ่าลิงหูชงนะครับหรือว่าลิงหูชงเนี่ยก็จะอยู่ในสำนักหัวซานนี้นะครับเป็นหนึ่งในห้าขุนเขากระบี่นะครับสำหรับสายแรกนะครับก็คือสายกระบี่ปราบมารนะครับสายนี้ก็จะมีการตีใกล้นะครับเป็น damage การตีแบบใกล้นะครับแล้วก็รุนแรงมากนะครับค่าพลังโจมตีสูงนะครับค่าคำสั่งนะครับสูงมากนะครับแล้วก็ความคล่องแคล่วค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าการสนับสนุนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับรวมถึงพลังชีวิตแล้วก็พลังควบคุมไม่ค่อยเยอะนะครับผมส่วนในเรื่องอีกสายหนึ่งนะครับก็จะเป็นสายกระบี่ลมปราณนะครับนึกถึงเพลงกระบี่และสมีม่วงของท่านอาจารย์งักพุกคุ้มนะ ออันนี้ก็จะเป็นการตีแบบระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้นะครับพลังโจมตีค่อนข้างสูงมากนะครับค่าคำสั่งก็อยู่ในระดับที่สูงนะครับรวมถึงพลังชีวิตก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าการสนับสนุนนะครับความคล่องแคล่วแล้วก็ การควบคุมเนี่ยถูกลดลงไปนะครับก็จะเล่นได้สองสายด้วยกันนะคล้ายๆกับเหมือนในเรื่องในหนังจีนเลยนะครับก็จะมีสายกระบี่กับสายปราณนะครับสำหรับสำนักหัวซานนะครับอันนี้มันทำให้ อาชีพอาสำนักอื่นๆนะครับโดยในเกมเนี่ยเขาก็ปรับตามกันมานะครับมาดูที่สำนักที่สองนะครับนี่ เส้าหลินนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในในภาพยนตร์เนี่ย หรือว่าซีรีส์จีนเนี่ยจะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะในเรื่องนี้ น้อยนะครับแต่ว่าอ่ะในเกมนี้มีมาเยอะเลยนะครับสายแรกนะครับเป็นตักโมนะครับก็เป็นสายตีใกล้ควบตีใกล้ควบคุมนะครับโจมตีระยะใกล้แล้วก็สามารถควบคุมได้ดีนะครับก็คือมีพลังต้านทาน มีพลังชีวิตค่อนข้างสูงด้วยนะครับอ่าพลังโจมตีอยู่ในระดับที่ดีนะครับคำสั่งคล่องแคล่วพลังชีวิตนี่พอๆกันนะครับค่าสนับสนุนค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ควบคุมได้ดีก็คือเหมือนกับว่า คล้ายๆคุมศัตรูอ่ะตีแล้วมีสถานะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าในส่วนของอีกสายหนึ่งนะครับก็คือเทพเซียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สาย buff สายโล่ให้กับทีมนะครับผมก็พลังโจมตี กับพลังสนับสนุนเนี่ยค่อนข้างเยอะพอๆกันเลยนะครับค่าคำสั่งความคล่องแคล่วและการควบคุมมีน้อยนะครับแต่ว่าที่ได้มาโดดเด่นก็คือพลังชีวิตนะครับโอ้โหเต็มหลอดเลยทีเดียวนะครับ มาดูที่อาชีพต่อมานะครับเป็นสำนักสินะโอเคสำนักต่อมานะครับก็คือสำนักเหิงซานนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เหิงซานกับหัวซานเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าขุนเขากระบี่ด้วยกันนะมันจะมีเหิงซานหัวซานหานซานซงซาน แล้วก็ อะไรไม่รู้ซานซานอีกอัน <laughs> จำไม่ได้นะโอเคอันแรกนะครับก็จะเป็นนักระบำนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสายสนับสนุนแล้วก็ heal ได้นะครับสามารถล้าง debuff คู่ต่อสู้ได้นะครับพลังชีวิตแล้วก็ค่าสนับสนุนค่อนข้างเด่นนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือสายหมื่นบุปผานะครับก็จะเป็นสายที่เป็น ดี พี เอส ระยะไกลนะครับก็เป็น damage per sec ทำ damage ได้ค่อนข้างเด่นนะครับคล้ายๆตัวเป็นตัวเวทนะครับพลังโจมตีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแล้วก็ค่าควบคุมค่อนข้างสูงแต่ว่า แลกมาด้วยค่าพลังชีวิตกับการสนับสนุนเนี่ยจะถูกลดลงไปเยอะมากนะครับก็เป็นเหมือน mage นั่นเองนะครับ มา ต่อมานะครับก็คือ สำนัก ตะวันจันทราใช่ไหมนี้เอาไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็น บูตึงนะครับอ่านี่คือสำนักบูตึงนะก็จะแบ่งเป็นสองสายด้วยกันนะครับก็คือสายดาบวายุแล้วก็สายไทเก๊กนะครับสายดาบวายุเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องพลังโจมตีนะครับมีคำสั่ง ค่าค่าคำสั่งนะครับ ค่าความคล่องแคล่วค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าพลังชีวิตแล้วก็การสนับสนุนเนี่ยน้อยมากนะครับ ส่วนในสายไทเก๊กนะครับ ไทเก๊กนี่ก็คือจะสามารถสะท้อนการควบคุมได้นะครับ โดยค่าต่างๆเนี่ยจะไม่มีอันไหนสุดเลยนะ แต่ว่าจะเน้นที่ความสมดุลนะครับ โอเค ต่อมานะครับ อ่าอันนี้แน่นอนแล้วตะวันจันทรานะครับ ก็ตะวันจันทราเนี่ยจะแบ่งเป็นสองสายด้วยกันนะครับ ก็คือนักฆ่าเงาแล้วก็นักฆ่าแสงนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกนึกถึง สำนักพรรคตะวันจันทรานี่ต้องตรงฟังผู้ป้ายนะครับ รวมถึงท่านอดีตประมุขอย่างเยี่ยนหัวหังนะครับ ผู้มีวิชา มหาเทพดูดดาวนะครับ อ่า อันก็จะอยู่ในสายนี้นะ ก็จะแบ่งเป็นสองสายด้วยกันนะครับ สายนักฆ่าเงานะครับ damage รุนแรง อันนี้ผมว่าเขาน่าจะแทนตรงฝั่งผู้ป้ายนะ เพราะว่าทำ damage ได้รุนแรงนะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยค่าพลังค่อนข้างสมดุลเลยนะ โจมตีคำสั่ง ความคล่องแคล่วแล้วก็พลังชีวิตสูงมากนะครับ ควบคุมก็สูงด้วย แต่ว่าถ้าเป็นนักฆ่าแสงนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสายคุมแล้วก็ดูดเลือดนะครับ ก็น่าจะคล้ายๆมหาเวทดูดดาวหรือเปล่า เราไม่รู้เหมือนกันนะ อ่า อันนี้ก็พลังชีวิตค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าพลังโจมตีกับความคล่องแคล่วลดลงมาเยอะเลยนะครับ ส่วนสำนักสุดท้ายนะครับ ที่ตอนนี้ในไทยเขาจะเอาเข้ามานะครับ เป็นสำนักที่หกนะครับ ก็คือพรรคเบญจพิษนะครับ ก็จะเป็นเหมือนพรรค พรรคลูกน้องของพรรคตะวันจันทราอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะมียานพิษนะครับ อันแรกเป็น ดี พี เอส ระยะไกลก็เป็นคล้ายๆเมจเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก่อนนะ ยานพิษ ปึ๊บ อ่า โอเค ค่าโจมตีและค่าคำสั่งค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าความคล่องแคล่วแล้วก็ การสนับสนุนเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือผีเสื้อราตรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย สายคล้ายๆ buff แล้วก็ heal ต่อเนื่องนะครับ อืม พลังชีวิตสูงแล้วก็การสนับสนุนค่อนข้างสูง แต่ว่าพลังโจมตีก็ลดลงเนาะ ก็เท่ากับอันนี้นี่ จะมีเหมือนมีหมออยู่สองอาชีพนะครับ ก็คือเป็นเบญจพิษหรือว่าเป็น เส้าหลินก็ได้นะครับ อืม แล้วก็เป็นถ้าเป็นเมจเนี่ยก็จะเป็นสายของเหิงซานแล้วก็ ของ พรรคเบญจพิษอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้คืออาชีพคร่าวๆนะครับ หกอาชีพนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าของไต้ถ้าตามแพทของไต้หวันมาเนี่ย มันจะมีอาชีพเสริมมาอีกสองสำนักนะครับ มันมีอันนี้น่าจะเป็น สำนักหานซานนะครับ ที่เล่นพินเล่นอะไรเนี่ยนะ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งผมไม่รู้เหมือนกันเป็นดาวกระจาย น่าจะเป็นพวกญี่ปุ่นหรือเปล่าที่มาควบคุมตรงฟ้าผู้ป้ายอีกทีหนึ่งนะครับ คร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเมนูการสร้างตัวละครกันคร่าวๆนะครับ แน่นอนเราต้องเป็นหัวซานอยู่แล้ว รำสุราร้องเพลงเย้ยยุทธจักร อ่านี่คือหน้าการสร้างตัวละครนะครับ สามารถเลือกรูปแบบของตัวละครเราได้นะจะเป็นแบบคุณชายคุณชายนิดนึง นี่แบบนี้หรือว่ามีหมวกแบบ จอมยุทธพเนจร <laughs> เลือกทรงผมได้นะครับ รวมถึงเครื่องประดับบนหัวด้วยนะสีผมได้หมดนะครับ คร่าวๆนะ มีสีทองนะครับสีออกน้ำตาลหรือสีไปทางม่วงน้ำเงินเงินอะไรแบบนี้ได้นะครับ อืม รวมถึงหน้าตานะครับ หน้าตาแบบธรรมดาหน้าตาแบบเหมือน หม่นๆนิดนึง <laughs> มีหน้าตากวนๆด้วยนะมีหลายแบบมีอยู่หกแบบนะครับรวมถึงการแสดงอารมณ์นะครับหน้าตาแต่ละหน้าตาก็สามารถแสดงอารมณ์ได้นะอันนี้ยิ้มก็ยังได้นะครับโกรธอ่า สามารถติดตั้งได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแบบแล้วก็อารมณ์นี้ห้าแบบนะครับ อ่ามาดูถึงอันนี้คือในตานะครับ สีของลูกตานั่นเองนะ โอ้มีตาซ้ายสีหนึ่งตาขวาสีหนึ่งก็ยังได้นะครับ อืมจำไปเลย โอเคแล้วก็เสื้อผ้านะครับเลือกได้สองแบบนะรวมถึงสีของ ชุดนะครับโหเท่เลย นะครับอันนี้คือคร่าวๆนะสำหรับการสร้างตัวละครแล้วก็การเลือกสำนักของเกม New Swordman นะครับกระบี่เย้ยยุทธจักรหรือว่าเดชคัมภีร์เทวดานั่นเองนะครับ